วัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ป่นกบเสร็จแล้วพี่น้อง ผักก็เสร็จแล้วจ้า ป่นกบ ผักก็เสร็จแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มียำไอ้หมากลิ้นฟ้าพี่น้อง กับบักเขือสะตอ แล้วก็แบบลวกก็มีเด้อจ้าเด้อ ผักสดก็มีเด้อพี่น้อง ผักสดจ้า เด้อพี่น้อง มีผักชีลาว ผักพาย มีผักชะอม ผักขาบ้านเฮาล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักแว่นเด้อพี่น้องเด้อ สิมาตุ้ยกับป่นกบพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มีผักชีลาวพร้อม ของมักพี่น้องเอ้ย พระเอกอยู่นี่เด้อพี่น้อง พระเอกอยู่นี่ ป่นกบ อยากกินแฮงพี่น้อง ป่นกบ มากินนำกันเด้อจ้า ข้าวเที่ยงพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ ไผบ่ทันกินข้าวเที่ยงค่ะ เอาข้าวเหนียวมาเด้อ มาตุ้ยกันกินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ จ้า